โอ้โห มาถึงกูแหลกเลยอ่ะ
นาย เสียงนายหายไปเลยอ่ะ
ฮะเสียงหายอีกแล้วเหรอ
อ๋ออ๋อเข้ามาได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
นี่ยัง
ได้ยินแล้ว นายมา
โอเค แหลกว่ะ เดี๋ยว เอาดิเอาดิมอนเอาดิเปิดตรงนั้น
อืม
เดี๋ยวดิ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ
เซิร์ฟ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 
เซิร์ฟ
เซิร์ฟไมครับแหละ
หน้าสะบัดหน้าสะบัดนะครับ
โอเคปะ เดี๋ยว IP อยู่ใต้คลิป
เลย
นะ
อ่า อ๋ออันนี้มันทำอะไรครับ
โปรโมทสิไม่น่าถาม
<laughs> ทำตุย
เราไปดูที่สปาแรกก่อนนู้นเลยปะ
เดี๋ยวเราจะบินไปนะครับ
ไอมอนแม่งเติม ก็เลยแม่งต้องบินนะ
โอ้ยบินชน
เวลา เดี๋ยวออกให้ดูก่อน
อ่าเอาเขาแล้วก็มาสมัครรหัสก่อน
รู้สึกจะหลุดออกหน้า เดสก์ท็อปดีไหมเนี่ย โอ้ย
เซิร์ฟนี้พี่ชอบเล่นมากนะเนาะ เขาชอบเล่นคนเดียว นายชอบเล่นนะเซิร์ฟนี้
ก็ชอบอยู่อะ
เออเขาโคตรชอบเลย
นะ เวลาเข้ามาก็จะมีให้ใส่รหัสผ่าน ตรงนี้
สมัคร
สมัครเพื่อเข้าเล่น กดรูปนาฬิกาก็ได้ไม่ต้องเดินจริงๆเดินหรือกดรูปนาฬิกาก็ได้จะมีเซิร์ฟเวอร์ เอาชีวิตรอด ต่อสู้ PVP สร้างบ้านทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์แต่ตอนนี้เลี้ยงไม่ได้แล้วหาเงินทำ อาชีพขายของทำ quest เล่นกิจกรรมต่างๆต่อสู้ PVP
ก็ถ้าจะใครจะไปเล่นกิจกรรมก็แนะนำเอาของเก็บไว้บ้างนะครับถ้าตายนี่หายหมดเลย
ทำให้ตัวเองเป็น
นะครับผมเป็นผู้ทดลองมาแล้ว
จะมีสกายบล็อก สร้างเกาะของคุณพัฒนามันไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นไมซี ตัวนี้ก็จะเล่น
เบอร์ซีนี่ผมเกลียดมา อย่างแรกก็กดมาครับก็มาคลิกที่ 3อันนี้ครับ
กดมันก็อยู่ตรงนี้ คลิกอันนี้ แปมแปมแปม
ก็ได้ของอันแรกโปรเจกต์อันที่2เงิน500ได้ทั้งหมด1วัน
คือนี้เอาอันนี้คลิกแล้ว เรื่องนี้จะเป็น
ที่ 3การออนไลน์1ชั่วโมง
RPP ทุกกี่ชั่วโมงวะ1 ชั่วโมงปะ
1 ชั่วโมง แล้วก็นี่ครับของแจกฟรี
ของเติร์ฟรีจะมีดาบ
ขออาหารก่อน
ทำไมน้ำแข็งไม่มีใครกิน ไม่รู้
ก็ อาจจะมี
ก็จะมีพวกที่ขุดขวานแล้วก็ที่ทำฟาร์ม ชุดก็เล็ก ก็ enchant ได้
ไปพาไปดู quest กันหน่อยดีกว่านะไป
แป๊บนึงกระตุก
อันนี้ก็ทางไป PVP
เป็นขนมปังทอด
เนาะ
เชือก กระจกแล้วก็ไม้ รีบทิ้งขยะ
ไม่ พามาดูนี่ก็ PVP
แป๊บนึงมานี่ก่อน
ก็พาไป
เอาอีกแล้วเหรอใครมาอีกแล้วนะ
เรื่องนะครับอ๋อออกพาไปก่อนเลย
อันนี้
ตลาดโลก
เป็นตลาดโลกซื้อของได้
อันนี้วันนี้นาย
มันจะเถื่อนไปไหนเนี่ย เวลากดคลิกก็ซื้อ
อันนี้ก็คลิกซ้ายขายคลิกขวาซื้อนะครับ
แค่นี้
ไปดู PVP กันหน่อย
PVP ชุดเกราะไม่มีไง
มาดูเลือกเพศกันมา
ไปดูก่อน อันนี้ก็จะฝั่งนี้เป็นเพศ
อันนี้ก็ฝั่งนี้ฉายา อันนั้นเพศ
จะมีผู้ชายผู้หญิง
อันนี้
ทอมก็คือไอมอน
ทุย
นั่นแหละเกย์มอนเลย
แล้วก็ตุ๊ดนายเลสเบี้ยน
มอนดูดิกูมีเพศอะไรเนี่ย
เพศหญิง ไอเพศเกย์
ฮะ เหรอกูกดตอนไหนกดผิดอีก
นายแล้วก็ฝั่งนี้นายมา
ตอนนี้กูเป็นเพศอะไรแล้วเนี่ย
ชาย
ชายใช่ไหม อันนี้ก็เป็นตุ๊ดแล้วก็เลเบี้ยน
เลสเบี้ยน
อันนี้ก็จะเป็น
ฝั่งนี้
เด็กแว้นฉายาสังหารโหด อย่ากันดิ
สกอย
สกอยแล้วก็
ซิ่ง
ซิงพง
คนรวย
<laughs> คนหล่อเด็กเกียร์แล้วก
คนหล่อ ตะเกียนค็นสวย
คนสวย
นั่นก็คือไอเอิร์ธนั่นเอง
ปิด <laughs> วัดหน้าเลย
นาย ต่อไปทำพาไปดู quest ตกปลาดีกว่ามา นาย
มานี่ก่อนไปเข้าดู PVP ก่อนไหมให้มันเป็นทางก่อน PVP ก็จะเป็น
ไปดู PVP ก่อนเลย นี่ครับก็เลือกสี
สี
นายเอาสีอะไร
แป๊บหนึ่ง สองแป๊บ
สองก่อนสองสีไม่มีสักสีว่ะเรามาสู้กันสองคนดีกว่า
ไม่เอาไม่สู้ เราไปดูสีน้ำเงิน
เข้าไปสำรวจดีกว่า ก็ตรงนี้ก็เป็นยิงธนูเอาไว้กดยิงธนูนะครับ
โอ้ย
อุ้ย
อันนี้ยิงกู
ใครยิงวะ
ไม่ได้ยิงธนูแล้ว ไม่รู้
มันล่องหนเลย
อย่างนั้นแหละเป็นอย่างนั้นแหละ
มาอยู่แล้วทับสปาแล้วก็แปบ
นั่นแหละเรียบร้อยมันทับสปาไปแล้ว
แล้วนึงนะ
อ่ะ
ขอไป เดี๋ยวมาไปทับไฟล์กัน
นี่ดูเซิร์ฟชื่อเซิร์ฟก็เป็นอย่างนี้ แป๊บหนึ่ง นี่เลยดีกว่า
มา
อย่างนี้ นี่
นี่สวยนะถ่ายรูปเก็บไว้ได้เลยนะฮะ
โอเค
นายไปพาไปดู quest ตกปลานะฮะนี่ครับ quest ตกปลา
อันนี้ก็จะเป็น
ของบริจาคให้
ให้เด็กผู้เล่นใหม่แต่ไม่ต้องเอาหรอกเพราะยังไงมันก็นี่เอามาจากตรงนู้นเหมือนกัน ปลา 3ตัวแรก
นี่ quest ตกปลา
อันนี้ปาปริก้า
ปาปริก้า
อันนี้
ตกตรงนี้ได้เนาะ ตกได้
หรือจะไปตบสร้างบ้านตบเอาก็ได้
ที่บ้านก็ได้
อันนี้ก็จะเป็น2อันแรก อันนี้ มีโอกาสได้ปลาพวกนี้ก็จะเยอะกว่า แล้วก็แลกดาบก็เป็นดาบนี้แหละ ซึ่งแลกมาแล้ว
แล้วนายชื่อแต่ว่าอะไรหลับตีหัวพ่อง
ดาบตีหัวพ่อง V1
นี่ก็ quest ต่างๆ quest ธรรมดา
นู่นเอาบัตรออนไลน์นู่นเก็บไปได้2อันแล้วก็มาเปิดอันนี้ก็ได้ ที่ขุดเลเวล3
อันนี้ก็ Monkey King นะฮะ ใครสนใจเข้ามาเล่นก็ TP มาได้เนาะนายเนาะ
อันนี้ทำขวาน ใช่
เป็นแฟนคลับ
มีแล้วทำแล้ว
ถ้าเป็นแฟนคลับก็ TP นายกับผมมาได้เลย
เล่นอันคือเล่นมานานแล้วแหละ ซึ่งอันนี้ก็ หายากอยู่เนาะ ที่ขุดอันนี้ก็ไปแลกเพื่อทำปีก
นี่อันนี้หาง่ายๆครับสำหรับผม
อันมีแล้ว พอแม่งเติม
นี่อันนี้ก็ของเติมครับ
อันนี้จะเป็น
ลูกกระสุนปืน
เว็บเติมอัตโนมัติก็จะเป็นเว็บ
อันนี้ลูกกระสุนปืน
ปืนให้เอามาแลกต่างๆ อันนี้
เขาว่าเซิร์ฟนี้เติมคุ้มนะ
คุ้มแต่กูไม่เติมใช่
คุ้มมากเลย
คุ้มแต่กูไม่เติม
ใช่ อันนี้ก็ทาง warp นะฮะ
จะมี warp jungle อะไรวะ
ช่างมันครับ
<laughs> เข้าไปดูก่อน อ๋อ biome หายาก ออก
เมอมชายแดง อันนี้ก็
อาหารชายแดน
เมกา
ไม่รู้เข้าไปดู
อ๋อไม้เนี่ยไม้ต้นสนอะ
ต้นสน
นี่ก็ swampland
สวำ
swampland
สิ่งที่สลามเกิด
เพ
เบโอมแพน
ลน นี่ตีมอน
อันนี้ก็ตีมอน
นรก
จะมีบอสเกิดหรือมีนรก แล้วก็
แล้วก็มี
ปึ๊บ เข้าไปดู เลไซ
ดิเซิร์ต
ดีเซิร์ตอีเกิล
สวาน่า
มึงออกมาเร็วกว่ากูอีกวะ
ฟันน่า
สมอนน่า
ไอ นี่ชื่อแฟนพวกนะ ไอซ์
<laughs> แล้วก็ฟอเรส
ฟอเรส พาไปดูบ้านหน่อยดีกว่าไป
เดี๋ยวบอกก่อน
บ้านผม
เวลาจะตกปลาก็ตกนี้ได้
ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยตรงสปาเลย ตกได้
เราจะไปตกในนี้นะครับนี่นายตามมาต้องตกในนี้ นี่นะครับตกในกองไฟนะครับ
แต่อัน
ก็จะมีปลาแห่งความร้อนแรงโอ้ย
นั้นก็จะได้ปลาเผาเลย
เขานี่เอง
อันนี้ก็จะเป็นบ้านสร้างมาแล้ว ก็จะมีของนี้
โอ้โหไม่รอเลยเลย
อ้าว กูผิดอะไรเนี่ย
ดูไปดูที่นอนเรา
อันนี้บ้านคนเดียว นู่นก็จะเป็น บ้านปรุงยาอันนี้บ้านใครวะไม่รู้ช่างแม่ง
บ้านไอ้กระตัง
ไม่ต้องบอกก็ได้มันไม่เกี่ยว <laughs> กูจะเร็วไปไหนเนี่ย
ใช่ เขาจะเป็นสัมภเวสีเฝ้าหน้าบ้านเลย
อันนี้มีเพชรเอามาทำไมวะ
นั่นน่ะสิ
อันนี้จะเป็น ยาสปีด8 นาทีข้างบนเป็น ที่ปรุงยา
ที่ปรุงยา
มีขวด นี่เธอก็ประมาณเนี้ยไม่ได้เยอะอะไรมาก เดี๋ยวให้ไปดูบ้านอีกหลังนึง ทุกพื้นที่เราคุมบอกเลยอันนู้นบ้านใครไม่รู้ มันนั่นบ้านใครวะ
ว้า ไม่รู้
ไปดูแป๊บ ปั๊บป้าดิ อ่านทำ เอาไอ้เหี้ยเราเขียนทำไมเนี่ย
เป็นนะขอพิมพ์เอาตังก่อน
มันนี่บ้านของน้องเขาปะ
น่ะเออใช่บ้านที่เป็นนะเนี่ย
พิมพ์มาตังกันเหรอ
ที่เป็นบล็อกคอร์สอะ
รวยบล็อกคอด้วย จะบอกว่ามึงให้มันอ่ะ
เปล่ามึงซื้อเองมั้ง
อันนี้สระว่ายน้ำ ว่ายได้หรือเปล่า หนีหนี
ว้าว
อันนี้ก็เป็นกล่อง เก็บของ
พาไปดูที่นอนอันเลิศหรูอลังการ
อันนี้เป็นนันโพเอามาก่อน
ไปพาไปดูที่นอนนะ
ด้านล่างเป็นที่นอนนี่สร้างคนเดียวไอ้ม่อนมันไม่ช่วยเลย
มาถึงนี่ผมโดนเจสันฆ่าแน่ครับ
ที่นอน กูนอนนี่กูนอนนี่
ไอ้เขานอนเน่เอาไปเดาเดาเดามา ไป ไปดูชั้นสองอันนี้ก่อนไป
ชั้นสอง
ชั้นสอง
ตอนนั้นสร้างเสร็จแล้วแหละ แม่งรีเซิร์ฟ
แต่ตอนนั้นมันรีเซิร์ฟอีกก็ต้องสร้างใหม่
ชั้นสองไม่มีอะไร
อันนี้ห้องอะไรวะน่ะเขาอยากรู้
ห้องนั้นแหละ
What the
อู้ skeleton
ไหนวะ
ชั้นสอง ใครที่จะมาเล่นเดี๋ยวเปิดห้องให้เช่าเลยเนี่ยเขตเนี่ยเอาไปเลยอุ้ยท็อตหลุด
เออ เออเนี่ยเดี๋ยวเปิดช่องให้เช่านะฮะ
เฮ้ยท็อตหลุดต้องใช้อันนี้อะไรเว้ยอันนี้จดม่อน
เฮ้ยไม่ใช่ ไปเดี๋ยวถ้าใครจะมาเล่นก็ทีพีพวกผมมาได้เนาะ แล้วก็เอาชื่อพวกเราทิ้งไว้ให้ใต้ลิงก์ด้วยที่ใต้คลิปเลย
ชื่อ ใต้คลิปใต้คลิป
เออ
บ้านมันอย่างคฤหาสน์สร้างทำไมแกะก็ไม่รู้ แม่งบินได้แม่งโกง
เขาไม่โกง
มึงเกรียน
แต่ตอนนี้มันไม่ให้จับสัตว์เลี้ยงแล้วเนาะ เออ
แป้ม แป้ม แป้มโอ้ย บึมบึม ตายหมดตายหมดจะหวังลี่อยู่
ไปพาไปดูนรกกันดีกว่าไป
เฮ้ยไม่เอาไอ้เหี้ยกูรู้มึงฆ่ากู
ไม่ค่ะไปเก็บตังค์อันนี้ก็
อ่ะ
นายนี่ไงนายพามาดูนี่ก่อนแลกการ์ดออนไลน์เนี่ย นายยังไม่ได้ดูเลย ว่าแลกอะไรบ้างแล้วก็
ก็จะได้
คำสั่งในระบบต่างๆ
การออนไลน์ 3อันแรกเอาแอปเปิล1ใบแรกสุ่มกล่อง5ใบแรกเพชร10อัน8ใบ10 emerald 5ใบก็แลกหมวก Protection X เสื้อ Protection อะไรประมาณนี้
นายนี่ไงอีกครั้งนาย ไอ้นั่นเข้ามาก็จะได้หัวนะครับ
ได้หัวแอดมิดก็เอามาแลกกันเนี่ย
หัวแอดมินแลกของ ที่ขดธนูแนะนำให้ใช้ธนูเนาะ
ธนูดีสุด
ใช่ เพราะว่า แม่งยิงแฟนผมตายหารัวๆนายมานี่ก่อน
แน่นอน อะไร
มาดูคำสั่งแล้วก็ระบบต่างๆก็มีอาชีพให้ทำนะครับ เพราะผมทำอาชีพอะไรนักฆ่าเนาะ
ใช่นะค่าด่วนค่าทุกรอบ
ใช่ของผมยศ VIP เนาะ
มันเติม
เดี๋ยวจะเติมยศแพลตินัมถาวร
อันนี้อาชีพ
จะได้ซ่อมของได้
อันนี้แอดโฟเพื่ออะไรต่างๆ
จะ
ไปดู Nether ดีกว่า
ถ้าจะเติมแบบ ยศที่มันมีซ่อมของก็จะมีพวก
แต้ม
ซูเปอร์ VIP กับ
โหยนี่แม่งไม่ยอมเข้าไปว่ะสัตว์จะตีสักหน่อย
ซูเปอร์ VIP กับ
เข้าไปสิเข้าสิเอามึงเข้าไปแล้ว อะไรโอ๊ย
เฮ้ยทำไม
แม่งมีปืนว่ะ
เขาไม่กลัว
ไปแล้ว
อ้าวมันออกไปแล้ว
อ้าวเฮียตีกูทำไมวะ เอ้า
นายพึ่งนาย
เดี๋ยวพิกซอมบี้ตีกูเฉยเลย
นายไหน
เนี่ย กูทนไม่ไหวแล้วเรียบร้อยดับพันธะ
นายเหรอ นายรับที่ผิดดิ
ซับที่ทีแบบกูก็อยู่ตรงใต้ตีนมึงเนี่ย
อ้าวเหรอเออรับเถอะรับเถอะ ให้ชื่นใจ
ไม่ต้องการอะไรก็ไม่รู้
เอ้ย
ก็บอกกูรับ
นายอย่าเพิ่งไป
มันนี่ไงทางเถื่อน เอ้ยนั่นน่ะเถื่อนเลยปึ๊บเอ้า เป็นไง ทางจิตวับได้ เกิดอาการง่วงกันแล้ว กูตกอีกแล้วเหรอ
โอ้ยผมปีกเทพไฟ
กินอาหารแป๊บ
อยู่ในไฟได้ What the
พอ
นาย
จบแล้ว กูไปละ
จบยัง <laughs> โอ
จบแล้ว เอ้าแล้วลงไปทำอะไร
้
ยิงกูทำไมกูทิ้งของ
อ้าวทำไมเขากดยิงครั้งเดียวนะ
ไอ้เลว
จริงๆนะเขากดแค่นี้กด เอาตังค์ก่อน
เฮ้ย ชื่อมันคุ้นๆอ๋อไม่ใช่ นะครับด้วย
นาย นายทีพีมาใช่ไหม
ใช่
เขาพิมพ์ <laughs> ก็มีแบบพวกกิจกรรมให้อีเวนต์นะฮะ แล้วก็ให้พิมพ์เอาตังกัน ซึ่งผมพิมพ์ทุกครั้งครับ
ใช่ไม่เคยพิมพ์หรอกโอ้ย
เงียบๆได้พิมพ์ใช่ไหมนายเขาอะ
มันไม่เคยพิมพ์เลยมาปั๊บแม่งเงียบๆนะแล้วจบเลย แสดงว่ารู้แล้วแม่งไปพิมพ์แน่นอน
<laughs> มันก็จะวิ่งนำนายไปก่อนนะฮะ
อย่าเรียกวิ่งเลยมึงอะ
เอ้ยมันจะซ่ามาพีบีกับเปล่า
ใครวะ
มีมินิกันนี่ โอ้ยผมไม่มีครับ ผมอ่อน
ใครวะ
ไอซูเปอร์ VIP มันท้า
โอ้เก่งจังเลยดู โหเก่งจัง บอกเลยได้แต่กูไม่ไป เชื่อกู
เอา
พิมพ์คำหยาบด้วยไหมล่ะ
ไม่ครับพิมพ์ว่าอะไรมานายไม่เอาครับผมกาก
ว่า นั่นแหละคำหยาบ กูหนีแล้ว
เฮ้ยเขาฆ่าเองนาย
พี่ซอมบี้
จะได้เอาของไปขาย
ไอ้มอนจะเอาของมาขายแล้วรีบฆ่าดีกว่า
ไปฆ่ากัน
มอนมาแล้วอ้าวไปหาเมื่อน่ะ ตบประเด็นเลย
บอกเลย
ไปดูเนี่ย
เอ็งมันอ่อนเกินไป
ไปดูเนเธอร์นะนี่โพใครวะวางโพทำไม
เอ็งมันอ่อนเกินไปเอ็งกระจอกเกินไป
อันนี้ Better Falling มีไหมเนี่ยไม่มี แล้วทำไมกูนี่วะตกมาไม่มีการเจ็บเยอะอะไรเลยปกติตกมานี่เลือดเหลือครึ่งดวง
เอา
ไป
เก็บตังค์หาเนื้อไปขาย ที่ปั๊มชั้นดี
ตามกูมาอยู่ไหมนะ
ตอนนี้นายก็แยกทางกับเราไปแล้ว
โอเค กูแรก
โอ้โหโคตรแหลกอะ โอ้โหของดอกอย่างเยอะ
โอ้
แล้วก็แหลกมาก
กินอาหารไม่ได้
แหลกอะแหลกเกิน อุ้ยทำไมของมัน drop เรื่อยๆเลยวะ
มันแหลกโอ้โหมีกับดัก มอนมันทีพีมาดิ
โซ่โคตรกากเลยเอ้ยไม่กาก โคตรแหลกโคตรแหลก พูดผิด
แหลกเกิน
อ้าว
รีพีมาได้ยังไง
หลุดเลย เขาหาตีนี่ไอ้นี่ไม่นาย
นี่อะไร
ตีพี่ซอมบี้ของ drop เยอะเกิน
แฮกเกอร์
ไม่เขาใช้ดาบไอ้นี่ไง
มึงแฮก
ดาบเติมอ่ะ
นั่นแหละมึงแฮก
ไม่ได้แฮก
แฮก
ไม่
ให้อะไร บอกให้แอดแบนเลย
ทำไมเขาไอ้นี่ยังเข้าเซิร์ฟไม่ได้วะ
กูก็ยังอยู่เนี่ยอ้าวเริ่มหลุดไปทีละคนสองคนละอ้าวทำไมกูเป็นผู้โชคดีเหลือรอด เป็นไงผู้โชคดีเหลือรอด
มันให้ออกมาเว้ย
กูไม่ออกอ่ะกูอยู่ข้างในอ่ะออกทำไมออกกูเข้าไม่ได้ดิ
นายออกมาก่อน งั้นนายต้องออกมาก่อน
ไม่เอา
ออกมาเถอะ
ตอนนี้นะ
นายเดี๋ยวมานะ
เซิร์ฟลิฟไปแล้วอะ
เดี๋ยวมานะก็นายจบคลิปแล้วก็ได้มั้ง นะ
ก็ได้
อืม รอไปก่อนค่อยไปถ่ายคลิปหน้าเนาะ
โอเคแค่นี้แหละ
อืม เดี๋ยวมาไปกินข้าวกัน
IP ก็เนี่ย ก็จะกรอบได้ จะได้เกมนี้ไหมเนี่ย โอเคเซิร์ฟเนี่ย IP ก็อันนี้เนาะ นี่ IP โอเค บาย